สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 31 ตุลาคมสิ้นเดือนเดือน 10 เนาะเดือนหน้านะครับเดือน 11 พฤศจิกายนนะครับเข้าสู่เทศกาลลอยกระทงเนาะช่วงนี้ฮาโลวีน แต่ว่าเมื่อวานนะครับมีโศกนาฏกรรมสำหรับฮาโลวีนที่เกาหลีเนาะ ที่เทยอนนะครับผมก็ ขาดอากาศหายใจนะครับคนแน่นมากสำหรับเทศกาลนั้นถ้ายังไงก็ ขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยนะครับมีคนไทยด้วยนะครับที่ ร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็เสียชีวิตไป2ท่านนะครับ พูดถึงฮานอยนะครับอันนี้ฮานอยนะไม่ใช่เกาหลี เด่นนะครับ23นะครับมากับ4 1 4 7 8อันนี้แถวแรกปกติครับแถว2 1 2นะครับมากับ6 7 8 9อันนี้คือพิเศษแถว3 VIP ครับ1 2มากับ7 9 6 8นะ3แถวดึงเด่นวันนี้ชนกันที่21นะครับไปเลย21นะครับ6 7 8 9 6 7 8 9 6 7 8 9นะครับ2มา21นะครับ26ครับ27 28 29นะครับ1มา16ครับ17 18 19หลักร้อยนะครับในนี้ไม่เหลือ103ครับ321นะครับ326 327 328 329นะครับ316ครับ317 318 319นะครับผม เน้นไปที่นะครับ เลื่อนจันทร์เนาะเน้น2ครับ21ครับ27 28 321ครับ327แล้วก็328สำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอยวันศุกร์ไม่ใช่ วันจันทร์ที่31ตุลาคมนะครับขอให้โชคดี3ตัวแตกครับ